สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกมาอยู่กันที่งานดอกไม้บานค่ะ เดี๋ยวดูนะคะดูนะคะ ตรงนี้เป็นจุดคัดกรองที่จะเข้างานดอกไม้ เดี๋ยวน้องอ้อยจะเข้าไปข้างใน ก็มีการผ่านจุดคัดกรองก่อน นี่มาตรการของเราก็มีนะคะ จังหวัดเชียงรายลืมมาแว่นตามา เดี๋ยววันนี้ วันนี้น้องอ้อยจะพาชมสวนดอกไม้ก่อน วันนี้น้องอ้อยจะพาชมสวนดอกไม้บานก่อนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยไปดูค่อยไปติดตามดูอ่าข่วงวัฒนธรรมของแต่ละชาติของชนเผ่าจังหวัดเชียงรายดูนะคะ เดี๋ยวตอนนี้น้องอ้อยเข้าไปข้างในก่อนค่ะ ฝุ่นเยอะมาก ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ จุดคัดกรองของเราจังหวัดเชียงราย มาเที่ยวได้นะคะ อย่างปลอดภัยค่ะ นะคะ น้องอ้อยผ่านการตรวจกรองก่อน อันนี้ค่ะมาตรการในการตรวจคัดกรองการเข้างานดอกไม้บานของจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิ ติดสติกเกอร์ผ่านการตรวจตรวจวัดแล้ว แล้วก็ จะเป็น เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลานของ กิจกรรมของเด็กๆค่ะ น้องอ้อยขอ ผ่านไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ น้องอ้อยก็ได้เข้ามาในงานดอกไม้แล้ว อ่าบรรยากาศโอ้โหแค่เดินเข้ามาย่างก้าวแรกก็เย็นสบายสดชื่นเลยค่ะ สวยไหมด่านแรกของเราด่านแรกของเรา แต่ว่าเด็กๆนักเรียนนักศึกษาเยอะค่ะ น้องอ้อยจะให้ดูไปเรื่อยๆทีละซุ้มละกันนะคะ อ่าชมบรรยากาศ น้ำพุของเรา ดูดอกไม้ค่ะ สวยไหม ผู้คนก็ ไม่ หนาบาง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ด่านแรกของเราอันนี้ก็เป็นประตู
ก็ดีดี แล้วไปสั่งมาเป็นของจีนเรียนแบบไม่ได้เรื่อง
อืม อืมนี่ค่ะ เข้าไปชมสวนดอกกล้วยไม้ ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นเห็นดอกไม้สวยๆบรรยากาศได้ นี่ค่ะสวยไหมคะ อันนี้เป็นซุ้มของดอกกล้วยไม้ เยอะเยอะน้อยเดินเดินเร็วไปหรือเปล่าไม่รู้ นี่ค่ะดู อืมเย็นสบายจ้ะเย็นสบายเย็นสบายมากเลยค่ะ สวยงามค่ะสวยงาม นี่นะคะสวยไหมเอ่ยน้องอ้อยได้ยินเสียงน้ำตก น้องอ้อยขอเซลฟี่ก่อนนะ เซลฟี่อย่างปลอดภัยอย่าลืมปิดแมสล้างมือนะคะ อืมสดชื่นมาก สวยไหมคะสวยไหมคะ ตรงนี้โซนดอกกล้วยไม้ค่ะ มีน้ำตกด้วย คลิปนี้ อือหืออย่าลืมมาเที่ยวเชียงรายกันเด้อพี่น้องเอ้ย มีมุมถ่ายรูปสวยๆเลย อืม
หลังจากนี้น้องอ้อยจะออกจากซุ้มกล้วยไม้แล้วจ้า ไม่ได้ ออกจากซุ้มกล้วยไม้แล้วค่ะ ซุ้มกล้วยไม้อันนี้ก็จะเป็นไข่ไดโนเสาร์เด็กๆเยอะแยะเลย อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมงานดอกไม้นะคะสวยไหมสวยไหม ดอกหน้าวัวดอกหน้าวัว คนก็เดินเที่ยวชมดอกไม้ เออสวยไหมคะ มุมสะพานมุมสะพาน ยังมีอีกหลายมุมค่ะ อันนี้ดอกเทียมนิวกินี่ งานดอกไม้บานของจังหวัดเชียงรายนี่อยู่ใกล้สนามบินนะคะอู้น้ำพุอยู่ฝั่งนู้น ตรงฝั่งนู้นก็จะเป็นริมน้ำกกค่ะนี่สวยไหมคะสวยไหมคะ อืมน้อยคะเซลฟี่ก่อนตื่นเต้นจังเลยเห็นดอกไม้แล้วตื่นเต้นมาก เด็กๆก็แต่งชุดน่ารักกันจ้ะ น้อยจะเดินชมสวนไปเรื่อยๆนะคะ นี่ดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันขนาดเล็กส่วนมากเราจะเห็นแต่ดอกทานตะวันที่เป็นแบบขายเมล็ดแล้วก็เป็นใหญ่ๆน้องอ้อยเดินผิดทางนะเนี่ย เดินเดินใหม่เดินผิดทางค่ะเดินผิดทางวนผิดทางเลยแต่ที่จริงจะเดินทางไหนก็ได้ค่ะแต่ว่าอยากจะให้เป็นระเบียบก็ เดินเป็นระเบียบดีกว่านะคะจะได้ไม่ต้องชนกัน อันนี้ดอกหน้าวัว น้องอ้อยเดินวนตามของ นี่ดอกหน้าวัว เปิดน้ำเปิดน้ำเปิดละอองน้ำ ทางใช่ไหม ดอกทิวลิปหอมมากเลยค่ะ ว้ายอะไรเนี่ย อะไรคะเนี่ยอะไรคะ จักไม่เอ่ย มาถึงก็เจอหนอนแล้ว เหนียว นี่ส่วนดอกทิวลิปต้องเข้าทางนี้ออกทางนู้นแล้วก็ถ่ายรูปกัน ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารริมน้ำกกค่ะ แน่น้ำกกตรงนี้มันเป็นประตูปิดที่ว่าไม่ให้เข้าให้เข้าทางเดียวเนี่ยค่ะมาตรการ ให้เดินทางเดียว
One way only นี่เป็นดอก ดอกทิวลิปที่กำลังจะบานนะคะ เพราะว่าต้องปลูกหลายวันกว่าจะบานเนี่ยเสียดายจังต้นนี้ยังไม่บานเลยค่ะ ไอ อะไรแล้วอ่ะ ทิวลิปไหมไม่ใช่ทิวลิป เขาเรียกอะไร นี่ค่ะสวนดอกทิวลิปของเรา อ๋อ น้องอ้อยนึกออกแล้ว อันนี้คือดอกอะไร ดอกลิลลี่ แต่ว่ามันยังไม่บาน เพราะว่าเขา ปลูกกันเผื่อกันหลายวันนะคะ ดอกลิลลี่ นี่ดอกทิวลิปเดี๋ยวเราให้ดูกันใกล้ๆ นู่นใกล้ๆเลย ทางนี้ก็จะเป็นกังหันลม เราจะไปดูดอกทิวลิปกันหน่อยดีกว่าใกล้ๆกันดีกว่า พระเอกของเรา เรามาดูกันใกล้ๆดีกว่าค่ะ วันนี้มาคนเดียวไม่มีช่างภาพ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นวิดีโอ มีดอกสีส้มทิวลิปสีส้ม ชอบมากเลยสีชมพู สวยไหมคะ แค่บรรยากาศดอกไม้พอไม่ต้องดูน้องอ้อยนะคะ <laughs> ว่าพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้องอ้อยนะคะ อันนี้เป็นสวนดอกกุหลาบ ของเฮา ไปดูกันใกล้ๆกันดีกว่า สวยนะคะ อันนี้เป็นสวนดอกกุหลาบค่ะ ว้าวสวยไหมสวยไหมสวยไหม โอ้โห มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากมาเที่ยวงานดอกไม้เชียงราย จ้ะ ให้ชมกันใกล้ๆ อันนี้จะเป็นซุ้มดอกกุหลาบค่ะ นี่ค่ะกุหลาบสีแดงโอ้ยผู้ใดเสียมาให้น้องอ้อยวะน้องอ้อยก็อยากได้แถนอดอกกุหลาบสีแดง เห็นเงาน้องอ้อยไหมคะ สวยมากสวยจริงๆ ดูค่ะดู อันนี้เป็นดอกกุหลาบหมดเลยนะคะ ที่นี่ก็มีมาตรการการเข้มงวด การตรวจสอบก่อนเข้าชมงานดอกไม้เหมือนกันนะคะใครที่กังวลก็แต่ว่าน้องอ้อยก็ขอร่วมด้วยช่วยกันด้วยนะคะที่ว่าใครคิดว่า เอ่อไม่เป็นอะไรไม่ปิดแมสก็ได้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเราต้อง ให้ความร่วมมือกับส่วนรวมด้วยนะคะ ขอความร่วมมือด้วยนะคะป้องกันอย่างปลอดภัย เพื่อความสบายใจของทุกคนค่ะ นี่ก็จะเป็นบ้าน สามารถให้เราได้นั่งพักนั่งเล่นกัน สบายๆเดินชมดอกไม้เสร็จแล้ว นี่ค่ะ น้องจะเดินทางกลับแล้วนะคะอีกโซนหนึ่งของเส้นทาง ขากลับ อืมนี่ค่ะจะเป็นน้ำพุ จัดแสดงกลางคืนเป็นน้ำพุกลางคืนก็สวยนะคะแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่เวลาบ่ายโมง คนก็ไม่ค่อยเยอะค่ะเพราะจะจำกัดคนเข้า นี่ค่ะ ดูดอก อ่า ไปดูนกยุงกันดีกว่า นี่ค่ะ
ประชาสัมพันธ์จากกองอำนวยการงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย
ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า
สองพัน ยี่สิบ ครับ
เดี๋ยว อี พีนี้ให้ชมอี
จะมีเศษ ท่านใด
พีหนึ่งน้องอ้อยให้ชม
พบกระเป๋าสตางค์
สวนดอกไม้กันไปก่อน
ครับ
แล้วก็
ตกหล่นอยู่ ภายในบริเวณงานนะครับสามารถนำมาคืนได้ที่
อ่าหลังจากนี้ก็จะเป็น อีพี ต่อไปก็จะเป็นอ่า
กองอำนวยการงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงรายสองพันยี่สิบ
น้องอ้อยจะไปหาอะไรกินกันก่อน หิวข้าวแล้ว
ครับบริเวณ
เที่ยงกว่าแล้ว
ติดกับประตูทางเข้า
เที่ยงครึ่งแล้ว ไปหาอะไรทานอร่อยๆกันดีกว่าเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยไปดู
ภายในสวนนะครับ ประชาสัมพันธ์ครับ หากท่านใดพบเจอกระเป๋าสตางค์ใบ
ซุ้มข่วงวัฒนธรรมของแต่ละซุ้มที่ทุกปีน้องอ้อยมาจัดงานนะคะ
ตามนะครับ ขอรบกวนนำมาคืนได้ที่กองอำนวยการงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย
ใช่ โอเค
สองพันยี่สิบนะครับกองอำนวยการจะอยู่ใกล้กับบริเวณ
น้องอ้อยก็ขอลาไปก่อนนะคะ นะสำหรับอีพีนี้
ติดต่อที่กองอำนวยการงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงรายสองพันยี่สิบ
โอเคค่ะสำหรับอีพีนี้
ครับขอบคุณครับ
น้องอ้อยก็จะขอลาไปก่อนเดี๋ยวค่อยติดตาม อี พี ต่อไป อี พี ที่สองอาจจะเป็น อ่าไปทานข้าวกันนะคะของแต่ละ ซุ้ม แต่ละอาอาหารแต่ละชนเผ่า เนี่ยเมนูพักเที่ยงของเรา ค่ะใครชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องอ้อยด้วยนะคะเดี๋ยวน้องอ้อยจะนำภาพดอกไม้สวยๆมาให้ชมกันค่ะแล้วก็ ฝากเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามชม อี พี ต่อไปด้วยนะคะว่าจะเป็นอะไรรอชมกันดูค่ะว่าน้องอ้อยจะพาไปกินอะไรที่ไหน แถวไหนเอ่ยค่ะ อี พี นี้สำหรับการชมดอกไม้สวยๆของอ้อยก็ลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย